ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSAPTV นะครับคลิปนี้ครับจะอยู่ในเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ เกมยิงนะครับผมอ่า ชื่อเกมว่า
Sector's Edge
ครับผมครับมันเป็นเกมแนว battle นะครับสองฝ่ายนะครับยิง หาผู้ชนะนะครับ มาลุยกันเลยไม่ต้องพูดมาก Join Battle อ๋อ ปุ๊บปั๊บ ภาพนะครับสวยนะครับแต่คอมผมไม่สามารถที่จะรับได้ผมก็เลยปรับแบบ low เลยนะครับ low แบบ very low นะ โอเค อาจจะมองยากหน่อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผมเกม เออ มีข้างหลังด้วยเหรอ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน ยึดฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเคได้แล้วหนึ่งคิวเฮ้ย อย่าเพิ่ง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 ขอโทษขอโทษเออ โอ้โหมีตัวขวาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวสไลด์อย่างนั้นวะ <laughs> เอ่ออืมโอเคเราจะไปช่วยเพื่อนเราตรงนี้ อ๋อ ปืนนะครับมีให้เราเลือกเยอะอยู่นะ ปืนกลปืนสไนก็มีนะครับ โอเค ผมลองเล่นประมาณสองแมตช์ได้มั้ง ว่าโอเคก็เลย มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอเคเรายึดได้ทันนึงละ โอ้โหเต็มเลย โอ้โหปืนอย่างดีด
Nope.
โอเค เฮ้ย ไปไหนเพื่อน อ้าว ปืนมันแรงเกินอ่ะปืนมันแรงเกิน โอ้โหมันพีระมิดเลยว่ะตรงเนี้ย ปึ๊บ โอเค สวัสดีเพื่อนกลับมาแล้ว เอา โอเคสวย เอามันให้อยู่เอามันให้อยู่เพื่อนเอามันให้อยู่ เฮ้ย ข้างล่างเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มีมือสไนยิงไกลมาวะเฮ้ยตรงนี้โดนว่ะเพื่อน เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว กำลังไปช่วยเพื่อนกูกำลังไปช่วย เพื่อนอยู่คนเดียวว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมแม่นจังวะ ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ย อ๋อ หูฟังเป็นเหตุสังเกตได้
Nope.
<laughs> เฮ้ย เออ โอ้นัดเดียวเลยครับโอ้โดนมีดด้วย เฮ้ยตรงนู้นโดนว่ะ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน เออเออเออ โอ้อะไรวะ เริ่มจะโมโหเนี่ยกูยิงกันไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อมีฝนตกด้วย เอ้ย จบว่าเหรอ โอ้โหสี่คิวตายแปด <laughs> อะไรวะ จะสนุกกว่านี้ถ้าเราจะยิงได้เยอะนะ โอเคมาละ เฮ้ยมีคนเข้ามาละ โอ้โหยี่สิบนาที อะไรมาทำไมมึงเปลี่ยนปืนเองวะ แบบนี้แล้วก็ยึดโซนนะครับเหมือนแบบเมื่อกี้ครับ โอเคหนึ่งตัว เฮ้ย กระวูบกระวูบกระวูบเดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวก่อน มาชิวให้เราอัตโนมัตินะครับ หิวแป๊บนึงหิวแป๊บ อะไรจ้าอะไรจ้า ไม่รู้เหรอพี่แอบอยู่ตรงเนี้ย ปึ๊บ ข้างหลัง อ๋อโดนมีด ไม่ใช่ นึกว่าโดนมีดจ้วง แมตช์ยี่สิบนาทีอย่างนั้นเลย ดัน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  อ๋อโห แล้วอย่าเผาขน เราก็ยิงไม่ได้ ยิงสนาแหกเลย ฮัลโหล โอ้โหขับไทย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 ขอโทษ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  ข้างล่าง สวยเพื่อน สวย เฮ้ย ตกตกมาทำไมวะ สาขึ้นไปแล้ว ยึดเพื่อนยึดมัน ว้า ยิงไม่โดนอ่ะ แต่เราขับตายปะ เฮ้ยกระตุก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 เอ้ยเพื่อนขอโทษ เออเออข้างหลัง แม่ของกระตุกว่ะ โอ้โห เขาหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน เฮ้ยหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน เร็ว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 โอเคเดี๋ยวแล้ว อ๋อ ถึงกับวูบนะครับพี่แอบมาผมก็วูบ เออไม่ใช่พี่วูบผมไม่วูบเลยเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมมันกระตุกวะ เออ ข้างบนเหรอ แยกว่าว่า ข้างบนแน่เลยวะ โอ้ กำลังไปเพื่อน โอ้เพื่อนเราจัดการแล้วว่ะสุดยอดเพื่อนสุดยอด โอ้อะไรวะสองนัดล่วงเลยเมื่อกี้อะ ตรงไหนเมื่อกี้ เยอะว่ะเพื่อนเยอะว่ะ โอ้โหไม่ตาย ไม่ว่า เฮ้ยมันยืดได้เยอะเลยอะ กำลังไปเพื่อนกำลังไป เฮ้ย กูโดนอะไรวะ ไอสัตว์ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะ กูยิงไม่โดนสักทีเนี่ย กูบุกเลยล่ะมาดิ เฮ้ยข้างหลังเหรอ สวยเพื่อนกูฟังไม่รู้เรื่องกูขอโทษอะไรวะเฮ้ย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 ตรงไหนเป็นตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอเพื่อนแอบก่อน เออ โอเค ชาร์จเพื่อนชาร์จบอล ฮึบ เฮ้ยข้างหลัง โอ้ไม่ตายเลย โอ้โหมันยิงเพื่อนเราได้สองตัวเลย เพื่อนมึงยืนเออทำไมตรงเนี้ยไปดิ สวยเพื่อน ข้างบน โอ้โห ไอเวน เห็นเลยแป๊บๆเฮ้ย คิดว่าผมไม่เห็นท่านเหรอครับคิดว่าผมไม่เห็นท่านเหรอครับ โอ้ย โอ้โหตั้งสองตัว <laughs> มาพอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้ โอ้โหเขาจะเต็มหลอดเลย โหไปตรงนู้นตายหมดเลยว่ะเพื่อน มาคนเดียวเลยแหละ ตายสดๆเลยว่ะ ตายสดๆเลยว่ะ เพื่อนแม่งตายสดๆเลยว่ะ เฮ้ยกูมาทำอะไรวะเนี่ย กูมาทำอะไรคนเดียววะเนี่ย แล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย เพื่อนในฝั่งนู้น แล้วเพื่อนกูกำลังไป เฮ้ยเพื่อนเราตายรัวๆเลยว่ะ เฮึบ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 อยู่ไหนครับเฮึบอยู่ไหนครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยัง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  มั่วตัวหมดเลยเรียบร้อยสวยเพื่อนสวยสวยสวย สวยเพื่อน ฮัลโหล ไม่มี ไปต่อ เฮ้ย โอ้ยกูแก้แค้นได้แล้วเพื่อนกูแก้แค้นได้แล้ว ฮัลโหล อยู่ไหนวะ นี่ไง ผลของการที่หูฟังสลับข้าง <laughs> ต่อเพื่อนต่อต่อ กูคุยกับใครวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้การตายเกิดขึ้น กระตุกกระตุกกระตุกทำ อืม กูอยากพูดคำหยาบนะ
Nope.
เฮ้ยก็ ก็เห็นอยู่นะ เราจะอ้อมไปตุ๋ยมันนะครับ เราจะอ้อมไปตุ๋ยมันนะครับ เอ้า Return to battle เฮ้ยยิงอะไรมาวะ เฮ้ย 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 โอ้โห สองตัว สามตัว เอาใหม่ครับ ลุยเพื่อนลุยมัน เมื่อกี้มันก็แพ้ไปแล้วนะ ตอนนี้ ไม่แพ้ก็คงไม่แปลกนะ <laughs> แพ้ก็คงไม่แปลกสิ เออ ให้มันอยากได้งาน มาช่วยแล้วเพื่อน มาช่วยแล้วเพื่อน เพื่อน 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 ดูกูด้วยเพื่อน ดูกูด้วยเพื่อน เฮ้ย โอ้โห มาอย่างเทพ เราคงสู้มันไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ย จบแล้ว เราก็แพ้อีกตามเคย สิบสองคิว เจ็ดสามสี่ ตาย ตาย สิบสามครั้ง ครับผม เพื่อนๆก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับ อยู่ใน Steam เกมฟรีนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าคอมแรงๆปรับกราฟิกสวยๆนี่เล่นมันแน่นอนครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปละ บาย